สวัสดีค่ะ ชื่อศุภลักษณ์ แสงจันทร์ไทยนะคะ ชื่อเล่นชื่อยุ้ยค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นพนักงาน รัฐวิสาหกิจ เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนค่ะ แต่ส่วนตอนนี้ได้ออกมาประกอบอาชีพ ธุรกิจครอบครัว ธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจครอบครัว เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าความงามสุขภาพ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาค่ะ อ๋อ จากประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองนะคะ แล้วคนรอบข้างได้ค้นพบว่าตอนนี้สังคมของเราอะค่ะ ทั้งประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศอะเป็นสังคมที่กำลังเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุทำให้คิดว่าธุรกิจต่างๆ ธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุน่าจะเป็นสิ่งที่มีโอกาสที่จะเติบโตได้มากขึ้น หลังจากที่มาเรียนหลักสูตรนี้นะคะ ก็รู้สึกดีมากๆ คือตอนแรกคิดว่าจะมาเรียน คิดคิดว่าแบบเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ เป็นคนสนใจอะไรเกี่ยวกับสุขภาพอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาเรียนจริงๆอะค่ะ ก็ได้ค้นพบว่ามันเป็นความรู้ที่เป็นเป็นองค์ความรู้อะค่ะ เป็นเรื่องวิชาการ เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ หลายๆ อย่างที่เราคิดว่าเรารู้แล้ว แต่จริงๆเราก็ยังรู้ไม่หมด มันมีความละเอียดลึกซึ้ง แล้วก็เข้าใจ บริบทของสังคมผู้สูงอายุหรือผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนลองเปิดใจมาเรียนนะคะ เพราะว่าตอนนี้รอบตัวเราแม้กระทั่งตัวเรานะคะ วันหนึ่งแน่นอนเราก็ต้องเป็นผู้สูงอายุ คนรอบข้างเราอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเองเนี่ยหลังจากที่เรียนแล้วนะคะ ยังไม่ได้คิดถึงการทำงานเลยค่ะ แค่ในครอบครัวนะคะ ครอบครัวที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องหรือคนที่เราเจอค่ะ เราก็มีความที่มีความเข้าใจเขามากขึ้น หรือแม้กระทั่งปัญหาทางเรื่องสุขภาพจิตใจหรือว่าทางสังคมอะค่ะทำให้อย่างอันดับแรกก็คือสามารถอยู่ร่วมกันในระหว่างคนต่างวัยนะคะ อยู่ร่วมกันกับผู้สูงอายุได้ มีคุณแบบมีความสุขมากขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น แล้วการที่เรามาเรียนนะคะทำให้เราเพราะว่ามันเป็นกฎหมายแล้วพอเรามาเรียนแบบนี้เราก็มีใบอนุญาต มีใบประกอบอาชีพที่แบบเป็นทางการทางการรับรอง ก็มีโอกาสทางอาชีพ มากขึ้นด้วยอะค่ะ คือดูแลผู้สูงอายุหรือดูแลคนอื่นนะคะใครๆก็ทำได้ แต่การเรียนนี้จะทำให้เรา มีอ่าเขาเรียกวุฒิการศึกษา มีคุณวุฒิที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งยิ่งเปิดโอกาสให้เรามีโอกาสทางการงานหรือทางธุรกิจอะไรมากขึ้นด้วยค่ะ